เป็นไงบ้างกี่หมื่นฟ้า
ถ่ายแล้วเหรอ
4 คิวแล้ว
นี่คือ5แล้ว
5 คิวแล้วอ่ะ5 ก็5
สนุกมากไม่อยากจะบอกไปแล้ว
อืม
ไม่อยากจะ spoil ว่าสนุกมาก
อืมครับ
มันมีซีนที่แบบโอ้โห ถ้าดูแล้วคือซิกแพคขึ้นอะ
โอ้โหเพราะว่า
ขำเยอะเกินแบบกล้ามท้องขึ้นเลย
ครับ โอเค
ซิกแพคใครซิกแพคพี่โทหรือเปล่า
คนดูทุกคนจะซิกแพคขึ้นหมดเลย
ใช่
พี่โทเป็นยังไงบ้าง
โอ้ครับสบายดีครับสบายดีแบบตอนนี้ก็จริงจังแล้วก็แบบตั้งใจกับการแสดงกี่หมื่นฟ้ามากเลยครับ
อืมอ่ะเป็นไงมีแบบซีนไหนที่มันยากๆสำหรับบ้างไหม
ครับเอาจริงซีนยากๆของผมนะครับก็เป็นซีนล่าสุดเลยครับที่ผมถ่ายไปครับเพราะว่าบทพูดเยอะครับผม
ปกติเขาพูดน้อยไง
ใช่ปกติพูดน้อยพูดน้อยพูดไม่เก่ง
ปกติเขาแบบ
เออแล้วเราล่ะ
เรา
หยุดพูดกี่โมง
พูดเยอะอยู่แล้ว คือทั้งเรื่องคือไม่แบ่งให้ใครพูดเลยเราจะพูดคนเดียวทั้งเรื่อง
อืม
อ๋อเออเห็นรู้แบบน่ารักมากเลยเขาน่ารักไหม
ครับผม
ยังไงอะพี่โทมันช็อตเลยเหรอ
ครับไม่ครับ
มันช็อต
น่ารักดีครับน่ารักดี
เออน่ารักยังไงบ้างน่ารักยังไงบ้าง
เห็น เห็นแบบเห็นความตั้งใจของน้องก้องแล้วรู้สึกว่าเออดูดีครับน่ารักดี เห็นแบบความตั้งใจในการแบบ ในการท่องบทในการจำบทในการแบบทำการบ้านอะไรพวกนี้ครับ
ที่รักพูดเยอะไหมที่รักพูดเยอะ
เยอะมาก
<laughs> ที่รักแบบอยาก
ที่รักที่ใครแทนตัวเองหรือเรียกเขา
หมายถึงว่า
แทนตัวเองหรือเรียกเขาตอบก่อน
แท นชื่อ character ที่เล่นตัวละคร
อ่า
มันเลิ่กลั่กนะ
ไม่จริงๆหมายถึงว่าบอกว่าแบบบทที่รักเนี่ยมันพูดเยอะ
หรือว่าเราอยากเรียกเขาว่าที่รัก
อื
ไหม
ม
อยากให้เขาเรียกว่าที่รักมา
ก็ผมก็ต้องติดตามในซีรีส์
พี่โทอะไรกันไปออกกอง5 คิวกลับมาเจอพวกพี่คือช็อตเลยเหรอ
ไม่ครับไม่ก็
โอ๊ย
ยังไงไม่ยังไง
ผมไปไหนไม่ถูกเลยกล้องช่วยหน่อยดิ
อะไรเหรอไม่รู้เรื่อง
ว้า
สรุปอยากเขาเรียกไหม
ครับ
ว่าเขาเรียกสิที่รักเขาเรียกสิเขาเรียก
หนีคำถามนี้ไม่ได้เลย
อ้าวพี่อยากรู้เฉยๆไง
<laughs> ต้องตอบเลยอ๋อ
เอาเวลาพอลงสนามจริงอะที่เราซ้อมมามันเป็นยังไง พี่ทองมันหมื่นล้านคำขนาดพูดไม่ออกเลยเหรอ
ครับผม
ยังไง
ครับ
ถามว่าแบบเวิร์กช็อปมาแล้วลงสนามจริงมันเป็นยังไง
ครับเราเวิร์กช็อปมาแล้วลงสนามจริงรู้สึกว่ามีความแตกต่างเยอะมากเลยครับเพราะว่าในบรรยากาศทำงานนะครับก็มีหลายอย่างที่ผมต้อง จัดการตัวเองด้วยครับอย่างเช่นแบบเรื่องบทเรื่อง เขาอะไรแบบ working environment ครับแบบดูกล้องดู continue แล้วก็แบบจำให้ได้ว่าเราแบบถือข้างไหนแล้วพวกนี้ครับแบบเราพูดอะไรไปบ้างแล้วอยู่จุดไหนครับ
อ๋อ continue นี่คือลำบากมาก
ยังไง
เพราะตอนกล้องคือกล้องอ่ะแบบปกติแบบชอบแบบพูดแล้วกล้องขยับไปขยับมาขยับไปขยับมา
ใช้ไม้ใช้มือ
แล้วพอมัน continue ปุ๊บก็โอ้โห แย่แล้ว
กล้องพูดอย่างนี้แบบมือเขาต้องยกขึ้น
เออเขาเรียกว่ามันยากเนอะแต่ว่ามันก็ผ่านไปได
มันยากใช่มันก็ผ่านมาได้5 คิว
้ เพราะมันผ่านไปด้วยกันปะพี่โท
ใช่ครับรู้สึกว่าผ่านมาด้วยกันมีกำลังใจในการถ่ายมากขึ้นครับ
พี่ถามไปดีกว่ามีฉากได้ไปจีบเขาหรือยัง
ณตอนนี้นะครับก็ยังครับผมยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
อ๋อแล้วใกล้ถึงหรือยัง
ใกล้ถึงหรือยังเหรอครับก็ต้องรอติดตามครับผม
แล้วซ้อมจีบเขาไปถึงไหนละ
ใครบอกผมซ้อมผมไม่ซ้อม
เอาจริงเลยเหรอ
รอเล่นครับรอเล่น
ไหนจีบยังไงอ่ะอย่างวันเนี้ยมาเนี่ยเขาแต่งตัวเป็นยังไงบอกหน่อย
วันนี้แต่งตัวมาดแมน
คุณปานดาราโก้อะ
ใช่ รอเล่น
เออแล้วยังไงอีก ไม่จีบเขาเลยล่ะไหนอ่ะไหนไหนไม่จีบเล่นจีบจริงจีบให้ดูหน่อยอยาก
จีบจริงเลยเหรอ เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะ
อันนี้มันจีบไม่ติดนะ
อันนี้ไม่ติดนะ
ตอนนี้ยังไม่ติดหรอ
นี่ก็เกือบแล้ว
เกือบแล้ว แต่เราต้องทำดิ
เอา
ยังไง ยังไง
ไอ้คือจีบ
โดนจีบแล้วเป็นยังไงเขาบอกไม่จีบเล่นเขาจีบจริง
อะไรนะครับ
เขาบอกว่าไม่จีบเล่นจีบจริง
ไม่จีบเล่นอ๋อ ในซีรีส์ใช่ไหมในซีรีส์เขาก็จีบจริง
เขาพูดว่าชีวิตจริง
ตอบสิพี่ไม่ช่วย
อะไรอ่ะ5 คิวคือช็อตเลยเหรอ
ไม่
มันเขินนะเนอะ เขินไหม
อันนิดนึงนิดนึง
ก็คือเขาจีบว่าเขิน
ก็เขินบ้างเป็นบางเวลา
พี่เจอเนี่ย10 ครั้งพี่พูดอย่างนี้ตลอดเลยนะก็ยังเขินอีกเหรอมุกเนี้ย ก็เรียกเขาว่าที่รักแล้วมันก็ไม่เขิน
ไม่คือเขาอ่ะต้องเรียกว่าที่รักไงเพราะว่า
เราก็เรียกเขาที่รักได้
ไม่ได้มันเป็น character ก้องไงเดี๋ยวเขามาแย่งนะ
แล้วอยากเรียกเขาว่าอะไรอ่ะเบบี
โอ้โห
อ่ะให้เลือกอยากเรียกว่าอะไรอยากเรียกพี่โทว่าอะไรถ้าจะเรียกพี่โทได้ไม่เรียกพี่โทละเลิก
เรียก
คุณน้า
โอ้โหจบเลยจบเลยช็อต feel มาก
คุณลุงไหม
คุณลุงจริง
ไม่เอาพี่โทเลยยังไม่เป็น
อ๋อครับคุณพี่ครับคุณพี่
คุณพี่เหรออยากเรียกว่าคุณเรียกว่าคุณพี่
คุณพี่
อ่ะแล้วพี่โทอะไรอยากเรียกน้องก้องว่าอะไรถ้าไม่เรียกน้องก้องล่ะ
เขาไม่เรียกว่าน้องก้องเหรอครับ อยากเรียกว่า ก้องภพ เอาใหม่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 
ได้อะพี่โทมัน5 คิวแหละมันอะไรแบบนั้นเอาอะไรดีอะ
เอาใหม่ ก็คงเรียกว่าที่รักครับ
เออ ยังไง โดนละหนึ่งยังไงเขากลับมา top form ละ อะ สู้สิเรา
ไม่ค่อยสู้คน
เธอต้องช่วยฉันสิไม่งั้นเดี๋ยวปูนปูนว่าฉันนะ
<laughs>
เธอปูนปูนเขาฝากความหวังกับฉันนะอยู่นะ
จริงเหรอ
เออบอกปูนปูนหน่อยสิ
ผมว่าอะไรอ่ะ
บอกชาวปูนปูนหน่อยสิเขารออยู่ รอแบบว่าแบบ moment โมใจจากเวลาที่สัมภาษณ์
อืม
ก็รอต่อไปนะ
เราเก่ง อ่ะสุดท้ายเป็นแฟนเป็นกำลังใจหน่อย
ครับตอนนี้นะครับก็พวกผมนั้นตั้งใจ ตั้งใจทำงานมากครับ ตั้งใจแบบในการถ่ายทำของเรื่องกี่หมื่นฟ้าครับ ผมก็จะเป็นพี่หมื่นฟ้าที่ดีที่สุดที่จะทำได้ครับ และน้องน้องที่รักก็จะเป็นน้องที่รักในฉบับของน้องก้องที่ดีที่สุดครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับ เพราะว่าพวกผมนั้นตั้งใจทำมากๆครับผม
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนในการถ่ายซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าในคิวต่อๆไปนะครับ ก็เป็นผลงานที่พวกเราสองคนตั้งใจในการถ่ายทำมากก็ on air ภายในปีนี้แน่ๆ ฝากทุกคนรอเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราทั้งสองคน แล้วก็ทีมนักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ